อ่ะไปดูเหตุการณ์ใหญ่อันนี้ที่คิวบานะคุณผู้ชมคะฟ้าผ่าเปรี้ยงลงไปตรงคลังน้ำมันที่คิวบาหลังจากนั้นเกิดไฟไหม้ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม ห้า สิงหาคมนะคะ ป่านนี้ยังดับไม่ได้เลยค่ะไหม้มา สามสี่ วันแล้วอะค่ะนี่เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่นะคะเป็นคลังน้ำมันมาตันซัส Supertanker Base นะคะที่เมืองมาตันซัสตรงชายฝั่งทางเหนือของคิวบา ยังควบคุมเพลิงไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำมันมันก็ต้องเผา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 ไปแล้วตอนนี้มันลามไปถังที่สองแล้วด้วยนะคะตอนแรกมันลามมันอยู่แค่ถังแรกถังเดียวหลายประเทศตอนนี้ต้องเสนอตัวเข้าช่วยเหลือในการควบคุมเพลิงในคลังน้ำมันที่ว่านี้ไม่ว่าจะรัสเซียเม็กซิโกเวเนซุเอลานิการากัวอาร์เจนตินาแล้วก็ชิลีนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ใหญ่แล้วดูภาพมุมบนควันดำหนาแน่นหมด เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนสาหัสห้าคนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นนักดับเพลิงค่ะแล้วก็มีนักดับเพลิงที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่สูญหายไปอีกสิบเจ็ดคนตอนนี้ทางการคิวบาอพยพประชาชน หนึ่งพันเก้าร้อย คนออกจากพื้นที่ไปแล้วนะคะนี่ยังไม่รู้จะดับมันยังไงเลยอ่ะเหมือนต้องรอให้มันเผาไปเรื่อยๆหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะว่าคลังน้ำมันที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ยคลังแรก จุเอาไว้ยี่สิบหกล้านลิตรนะคะ คลังที่สองมีอยู่ห้าสิบสองล้านลิตรคุณผู้ชมแล้วตอนนี้มันลามมาที่ถังที่สองแล้วด้วยนะคะ ความจุของถังแรกเนี่ยยี่สิบหกล้านลิตรแต่เห็นว่าตอนที่ฟ้าผ่าแล้วไฟไหม้อะมันมีน้ำมันอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณสิบกว่าล้านลิตรนะคะแต่มันก็เยอะอยู่อะค่ะนี่คิวบา
ครับ อืม